สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai Forex School เว็บไซต์ของนักลงทุนยุคใหม่ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง Broker Instaforex นะครับ เรามาดูกันว่าโบรกเกอร์นี้มีอะไรกันบ้างนะครับ ประวัติของโบรกเกอร์ Instaforex นะครับ โบรกเกอร์ Instaforex เนี่ยเกิดขึ้นในปี 2007 โดยกลุ่มบริษัท Instaforex ที่ตั้งอยู่ในประเทศรัสเซีย ปัจจุบัน Instaforex มีลูกค้ามากกว่า 500,000 คนนะครับ ทาง Instaforex เนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุน รวมไปถึงผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย จนสามารถผลักดันให้บริษัท Instaforex เนี่ยก้าวเข้ามาเป็นโบรกเกอร์หนึ่งที่เชื่อถือได้นะครับ รางวัลของ Instaforex ที่ได้รับมานะครับ ในปี 2009 Instaforex ได้รางวัล Show FX World 2009 Best Broker in Russia นะครับ ในปี 2 แล้วก็ในปีเดียวกันเนี่ย ก็ได้รับรางวัล Best Broker in Asia อีก ในปี 2009 ก็ยังคงได้รับรางวัลจาก World Finance Award นะครับ ที่เป็น Best Broker in Asia ในปี 2010 ได้รางวัล Best Broker in Asia อีกสมัยนะครับ แล้วก็ในปี 2011 ได้รางวัล European CEO จาก European CEO Award นะครับ The Best Retail Broker 6 Jordan Expo 2001 ให้รางวัล The Best Forex Broker in Retail Market 7 World Finance Award 2011 ให้รางวัล The Best Broker in Asia 8 Forex Investment Summit 2011 ให้รางวัล Best Retail Forex Provider Award 2011 9 Best Broker in Asia 2012 โดย IAIR Awards นะครับ แล้วก็ 10 Best Forex Broker in Asia 2012 by Global Banking and Finance Review ครับยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ 11 Best Broker CIS 2012 ที่โดย Show FX World นะครับ 12 Best Broker in Eastern Europe 2012 by Show FX World 13 Best Forex Broker in Asia 2012 by Show FX Asia 14 Best Retail Forex Broker 2012 โดย IAIR Awards นะครับ แล้วก็ 15 Best Broker in Asia 2012 ได้รับการยืนยันโดยในงาน China Guangzhou International Investment and Financial Expo นะครับ นี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆของบริษัท Instaforex นะครับ ในวิดีโอต่อไปเราจะมาดูเรื่องการฝากการถอนเงินจากการสมัครและการยืนยันตัวตนจาก Instaforex นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมขอจบการพรีเซนต์ที่เท่านี้ครับ สวัสดีครับ